สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมคือเก่าครับผมกับมอสพาลุย พาหิว มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน หอยเชอรี่ โอ้ย เพิ่งโตครับ เห็นไหมครับ บักยางใหญ่ มันซ้ำฝ่ามือบ่นี่ หอยเชอรี่ก็ เอาตาออกแล้วเอาหยังออกเรียบร้อยครับ ก็สิมาแกมผักก็สิมีบักแตงนี่แหละครับบัก ผักซีสะระแหน่ สลัดสลัดก็เหลือจากคลิปที่แล้ว บัก แล้วก็มีถั่วครับ ครับมากะนี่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 น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปั้นเองเลยครับนี่ ก็ บ่ต้องบ่หยังหลายพี่น้องยอง แต่ก่อนยองนี่ครับ หิวน้ำไหม ขอกินน้ำก่อนครับ โอ้ย ได้การได้การ มาพี่น้องกะเริ่มเลย ก็สิเอา ราดได้เลยครับ ยอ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 ไป แต่ละหน่วยแต่ละหน่วย โอ้ยน้ำจิ้ม หอมบักนาว มา ได้การพี่น้องกะ อาจจะเอามีดมาไว้เถอะ ซอยมันสักหน่อยอย่ามันเหนียว โอ้มันใหญ่เลยครับพี่น้อง อืม สมเขียวไปทาแล้วเนี่ยเห็นบักพริกอะ โอ้ เจ็บบ่รอด หน่วยมันใหญ่ โอ้กินเบิดหน่วยก็สิบ่ไหวเด้อพี่น้องน่าสิต้องใส่มีด ปาดมันจักหน่อยนะ เดี๋ยวตัวใดยังไงกับ เบิ่งบ่เป็นตาหยำได้ครับ เสือมีด ซอยมากันรู้ครับไง หยำบ่ได้ <laughs> โอ้ คักพี่น้องคักคัก หอยเชอรี่ก็ เอาตามันออกกันนะครับก่อนสิกิน อืมลืมบอก มีสีทองหมดไหมครับ หอยเชอรี่สีทอง นัวเลิกพี่น้อง น้ำจิ้มนี่ครับ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ตามสูตร ผู้ใดกับเผ็ดเปรี้ยวหวานล่ะครับ บ่มีหรอกสูตรอื่นน่ะ เผ็ดเค็มบ่ เผ็ดเค็มก็บ่แซ่บ มันก็ต้องมีเปรี้ยวมีหวานเข้ามาตัดแน่ โอ้ ขอท่าพี่น้องขอท่า มันใหญ่โพด ขอปาดจังหน่อยนะ มันยำบ่ได้พี่น้อง ใหญ่โพด เป็น หอยธรรมชาติเลยครับ บ่มันหอยซื้อหอยเลี้ยง อืม ถือใจเรื่องนี้นี่แหละไงก็มวย ยังไงเลย โอ้สดน้ำจิ้ม ไป ลองบักหอยสีทองมึงกันเลย อืม เออสีท้องบ่เหนียวทอ หรือมันใหญ่ใหญ่บ่ทอ สีท้องมันสิกรอบกว่าครับ อ่า สวม <laughs> โอ้เอาอะไรพี่น้อง เผ็ด โอ้ ขอปาดเด้อหน่อยนี่ เบิ่งแล้วมัน สีหยำบ่ได้เบิ่งทรงแล้ว นี่เอาหยำง่ายๆดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สวยงามสวยงาม โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องมาเลย หอยไงไง อยู่บ่ถึงคือสิบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ ใส่มันผมก็บ่กินนะพี่น้องใส่มัน ใส่มันผมเอาออกคือกัน โอ้ คักคัก อยากกินมาโดนแล้ว ต้มบกหอยเลย เดี๋ยวสิมีคอนเทนต์ไป ปักเบ็ดอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งครับเดี๋ยวสิไปปักเบ็ดอยู่ โอ้ โอ้นัว แต่เผ็ด มื้อนี้ยำเบิดโตโลดนี่บ่ต้องซอย อืม อ่า เผ็ด โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย สดน้ำมัน อ่า เผ็ดอีหลีเผ็ดอีหลี อันนี้ก็บ่ไหวดอกเป็นคำใหญ่ เอ้ย บ่ได้เอาซอสมาสด ใส่เปลือกหอยบ่เอเปลือกหอยสดเอาเลย บ่ออกแล้วบ่ได้ อืม โอ้คักดีพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่าแต่ก่อนที่กินก็อย่าลืมเอาตามันออกครับ แต่คนเป็นหยังบุ ผู้เฒ่าเราพาเฮ็ดพาเอาออก มันสิเมาบ่หรือจังได ผู้ใดฮู้ก็ เม่นมาบอกผมได้นะครับว่า ตาบักตาบักเสรี เป็นหยังเขาต้องเอาออก คันบ่ออกกินมันสิเป็นหยัง มันสิเมาหรือมันสิ จังได เม่นเม่นเม่นมาเลยครับ อยากฮู้ซื่อเพราะผมก็ ฮู้มาคร่าวๆอยู่ดอกเพราะว่า อยากฮู้ว่า สิฮู้มาคือกันบ่ อืม คัก สองสี่หกแปดสิบ สองสิบสามตัว แต่สิบสามตัวนี่ก็ จุกๆเลยครับ ตัวมันใหญ่ อันนี้ เป็นตัวใหญ่ๆนี่เอาไว้สุดท้าย เด็ดหอยสีทองมือกัน เบิ่งตัวนี้สิกรอบคือตัวแรกบ่ ตัวแรกออกกรอบ โอ้ สดน้ำหอย <laughs> สดน้ำหอยครับสดน้ำหอย อย่าคิดอย่าคิดไปไกลเด้อ อืม แรกก็ว่าสิกินเป็นหน่วยเป็นหน่วยได้เหรอครับแต่ว่า ลองเป็นหน่วยหน่วยแรก บ่ไหว ใหญ่โพด หั่นเอาดีกว่าครับ ปาดเครื่องจักหน่อย ก็ได้ยำได้ โอ้ เนื้อสัตว์ออกเลย อ่า ผักบ่เน้นกินเด้อครับผัก เรื่องโซ ถามไปเออคลิปแต่ละคลิปบ่เห็นกินผักเบิด มักกินอยู่ผักอะครับแต่ว่า ก็มันก็มันก็หลายเติบเลยที่เอามาวางน้ำเนี่ย กินเบิดก็โอ้ เอา มา พี่ใหญ่พี่ใหญ่ อันนี้เจอพี่ใหญ่เข้าไป อืม พี่ใหญ่เจอพี่ใหญ่เข้าไป ว้าว คุยพี่ความ โอ้ เหนียวพี่น้อง เออเผ็ด แห้งไงแห้งเหนียวเออ แต่ก็ขอท่าแซ่บ อืม น้ำพี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวน้ำให้พี่น้องเบิ้ง หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้ พอเผ็ด สิบสามแบบจุกๆเลยพี่น้อง หอยสีทองนี่แซ่บกว่า อันนี้จักก็เอิ้นหยังดอกเชอรี่หยังดอกแต่ว่าเชอรี่ทอง มันสิกรอบกรอบกว่า อ่ะโอเคครับพี่น้อง ข้าได้ทำไร หลักฐานจนไปแล้ว ก็ขอฝากด้วยครับ ก็เป็นน้องใหม่แล้วครับ จะคือบ่คือจังไดก็ ฝากติดตามฝาก กระดิ่งฝากหยังฝากแนะนำคอมเมนต์แนะนำมาครับว่าเฮ็ดจังได อ๋อเผ็ด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ จบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ